ไปดูที่นครราชสีมาบ้างนะคะ กงสุลชิลีประจำประเทศไทยเดินทางเข้าเยี่ยมภรรยาของนักปั่นจักรยานห้าทวีปที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาหลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนจนทำให้สามีชาวชิลีเสียชีวิต ซึ่งขณะนี้ค่ะก็จะยังไม่มีการเคลื่อนย้ายศพของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาเพราะต้องรอให้อาการบาดเจ็บของภรรยาดีขึ้นก่อน อุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานพ่วงข้างทำให้นายฮวนฟรานซิสโกนักปั่นจักรยานชาวชิลีเสียชีวิตขณะปั่นจักรยานจากจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครและทำให้นางเป่ยหลิงภรรยาชาวสิงคโปร์และลูกชายวัยสองขวบได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งในวันนี้นะคะนายหลุยอัลเบโตเปามา กงสุลชิลีประจำประเทศไทยพร้อมด้วยนายพิเชษฐ์เดชคำภูผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาได้เข้าเยี่ยมนางเป่ยหลิงที่โรงพยาบาลบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อสอบถามถึงอาการและก็มอบของขวัญให้กำลังใจผู้บาดเจ็บ โดยทางกงสุลชิลีขอให้นางเป่ยหลิงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนอาการดีขึ้นก่อนเพื่อรอให้ทางสถานทูตนะคะดำเนินการเรื่องเอกสารและประสานงานเรื่องการจัดงานศพกับญาติของผู้เสียชีวิตที่ประเทศชิลีให้เรียบร้อยก่อนจึงจะนำศพของนายฮวนฟรานซิสโกไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าธรรมอุทยานจังหวัดขอนแก่นตามความต้องการของผู้เสียชีวิต ด้านนายทิวารัตน์ชัยพิเดชคนขับรถยนต์กระบะคู่กรณีก็ยืนยันค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุและอยากขอโทษผู้เสียชีวิตและครอบครัวและพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งล่าสุดนะคะพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหานายทิวารัตน์ขับรถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต ซึ่งภายหลังเกิดเหตุนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสั่งการให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่